หลังจากเหตุการณ์สุดสลดใจคานปูนสะพานกลับรถหน้าโรงพยาบาลวิภารามกิโลเมตรที่ 34 ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งอยู่ในระหว่างการปิดซ่อมบำรุง ได้เกิดพังถล่มลงมาทับรถยนต์บนถนนพระราม 2 จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย ล่าสุดวันนี้ 3 สิงหาคม 2565 เจ้าหน้าที่แขวงการทางสมุทรสาครกำลังเร่งนำเครื่องจักรและอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับยกแท่งปูนหรือแผ่นฟิน ขอบสะพานข้ามถนนพระราม 2 จากถนนเอกชัย หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กร้องเรียนว่าแผ่นปูนขอบสะพานชำรุดใกล้จะหล่นลงมาหวั่นเกิดอุบัติเหตุซ้ำ โดยยังทำการปิดการจราจรชั่วคราวช่องทางคู่ขนานกิโลเมตรที่ 22+500 ถนนพระราม 2 เพื่อป้องกันการหล่นของแผ่นฟิน สะพานต่างระดับเอกชัยบางบอนทล3242 กิโลเมตรที่ 7 ที่พาดผ่านถนนพระราม 2 โดยเข้าทำการยกแผ่นฟินออกจากจุดนี้ นายประลองยุทธกสิวงศ์ผู้อำนวยการแขวงการทางสมุทรสาครเปิดเผยว่าสาเหตุที่แผ่นฟินเกิดการชำรุดคาดว่าเกิดจากการที่รถบรรทุกที่มีความสูงเกินกว่าที่ระดับ 5 เมตรใช้ช่องทางนี้และเฉี่ยวชนเกี่ยวกับแผ่นฟินบนขอบสะพานดังกล่าวชำรุดทั้งนี้ส่วนตัวดูจากลักษณะของแผ่นปูนแล้วเป็นการเฉี่ยวชนเพียงครั้งเดียวและทำให้ขอบแผ่นฟินชำรุดแต่ยังไม่ร่วงลงมา
จากที่เห็นนะครับ ก็ น่าจะเป็นรถบรรทุกที่มีความสูงเกินนะครับ เข้ามาแล้วก็ ตัวหลังคาของรถบรรทุก หรือส่วนที่ยื่นเกินมาเนี่ยมาเกี่ยวกับตัวชิ้นส่วนโครงสร้างสะพาน นะครับคือว่าน่าจะเป็นการเกี่ยวครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าดูแล้ว ก็มีลักษณะเผยอให้เห็น แล้วก็ เดี๋ยวก็จะพยายามเคลียร์เพราะว่า ดูจากช่วงความกว้างของรถแล้วมันก็น่าจะ เกิดจากการเกี่ยว ก็คือจากการตรวจสอบตัวพาราเปตตัวนี้ ไม่ได้เป็นชิ้นส่วนที่รับน้ำหนักโครงสร้างสะพานแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นลักษณะของ ตัวปิดเพื่อความสวยงามด้านข้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเพื่อความมั่นคงปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนน ด้านทางรอดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำออกมา แล้วก็ จะ หล่อแผ่นขึ้นมา เพื่อนำไปซ่อมปิดแทนที่
สำหรับแผ่นฟินขอบทางไม่ใช่ชิ้นส่วนหลักของโครงสร้างสะพานที่รับน้ำหนักแต่เป็นส่วนประกอบเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สวยงามของสะพานเท่านั้นแต่หากหล่นลงมาก็อาจอันตรายได้เพราะชิ้นส่วนนี้มีน้ำหนักมากถึง 200 กิโลกรัมดังนั้นจึงถือว่าโชคดีที่มีผู้พบเห็นเสียก่อนส่วนอุปกรณ์ที่ชำรุดพบว่ามีแผ่นหินจำนวน 5 แผ่นซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำไปซ่อมแซมและนำกลับมาติดตั้งเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ปลอดภัยเช่นเดิม